สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเดิมครับ ก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองนะฮะก็ฝากกันด้วยนะครับ ทั้ง 2 ลิงก์เลยนะฮะ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับ ก็ เป็นเรื่องราวของรอยคีนนะครับ อดีตมิดฟิลด์ของแมนยูเนี่ยที่ได้ออกมาระบุ เรื่องของคุณภาพของเกมนะครับ ที่ผ่านมานะฮะคู่ระหว่าง Manchester United พบกับทางเซาแธมป์ตันนะครับ แล้วก็มีการจี้ไปยังผู้เล่นคนสำคัญที่เล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ มี 2 รายก็คือเฮนรี่แม็กไวร์แล้วก็เฟร็ดนั่นเองนะครับในตำแหน่งกองกลาง ซึ่งรอยคีนเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ออกมานะครับว่า มันก็มีบางจุดนะฮะที่น่าเป็นห่วงนะครับ 1-2 จุดที่เป็นปัญหานะ ซึ่งผมเองเนี่ยต้องขอย้อนกลับไป พูดถึงในตำแหน่งกองกลางตัวตรงกลางหรือว่ากลางสนามแล้วกันนะครับ บริเวณนั้นเนี่ยไม่มีความสร้างสรรค์ในการเล่นมากพอนะครับ มันไม่มีคุณภาพมากพอสำหรับ Manchester United แล้วก็จะผิดหวังกับการที่ได้ผลเสมอที่ออกมาอย่างที่เราได้เห็นกัน แต่ว่าเซาแธมป์ตันเนี่ยก็สมควรได้รับเครดิตเหมือนกันในเกมดังกล่าวนะฮะ นอกจากนี้ครับเฟร็ดเนี่ยรวมทั้งแฮร์รี่แม็กไวร์เนี่ยควรที่จะต้องทำให้ดีกว่านี้ ในตอนที่มีเขา อยู่ในพื้นที่ของคุณเองหรือว่า อยู่ในพื้นที่ของคุณเนี่ยคุณต้องเล่นให้ดีกว่านี้ทำหน้าที่ให้ละเอียดกว่านี้ ในกรณีของเฟร็ดเนี่ยคุณควรที่จะต้องพร้อมเล่นงานฝ่ายตรงข้ามให้มันเด็ดขาดกว่านี้ครับ แต่เขาเนี่ยกลับแค่ยื่นขาเข้าไปเท่านั้นเอง แน่นอนว่าเขาเนี่ยโชคร้ายที่มันเกิดการแฉลบนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยต้องทำมากกว่านี้ เขาต้องเล่นให้ดีกว่านี้ นี่คือสิ่งที่รอยคีนเนี่ยมีการพูดถึงในตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็เซนเตอร์ของแมนยูที่มีปัญหาในเกมพบกับเซาแธมป์ตันแล้วก็ โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับในเกมดังกล่าวนะฮะโอเค ประมาณนี้นี่คือเรื่องแรกที่เอามาฝากกันนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับ บทวิเคราะห์ของลีชาร์ปเนี่ยนะครับค่อนข้างน่าสนใจมาก ลีชาร์ปเนี่ยก็เป็นอดีตนักเตะของแมนยูครับก็ได้ออกมาวิเคราะห์ครับว่าแมนยูเนี่ยควรที่จะหากองหน้าแบบเฉียบคมเข้ามาอีกสักหนึ่งราย ซึ่งจะให้ดีอาจจะเป็นเจมี่วาร์ดี้ของเลสเตอร์ก็ได้เหมือนกันนะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดมันมีความเป็นไปได้ก็ซัมเมอร์นี้ได้ก็ดีนะฮะแต่ว่าเรื่องยากอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าลีชาร์ปเนี่ยพยายามที่จะแนะนำว่าเอากองหน้าประเภทแบบนี้เข้ามา มันน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากกว่า ลีชาร์ปบอกว่าผมมองไปที่สโมสรแมนยูครับ ซึ่งแมนยูเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีนักเตะประเภทแบบตัวถล่มสกอร์มากมายอีกสักหนึ่งคนนะครับ ผมอยากเห็นแมนยูเนี่ยซื้อกองหน้ามาอีกสักหนึ่งคน นักเตะประเภทแบบหมายเลข9จริงๆครับ เป็นตัวกองหน้าธรรมชาติที่สามารถยิงประตูได้ราวๆ 20 จนถึง 25 ประตูต่อซีซั่น ซึ่งแน่นอนครับว่าคาวานี่เนี่ยเป็นนักเตะระดับท็อปของโลกอยู่แล้ว แต่เราก็ทราบกันดีว่าณปัจจุบันเนี่ยคาวานี่ไม่สามารถลงสนามทุกเกมได้ เรื่องของความฟิตเรื่องของอะไรต่างๆมีปัญหาแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้หลายๆประเด็นหรือหลายๆฝ่ายเนี่ยนะครับ มีการมุ่งประเด็นไปที่ฮาแลนด์ที่อาจจะย้ายมาแมนยูในช่วงปีหน้า ซึ่งนั่นก็ทำให้คุณเนี่ยต้องพิจารณาให้ละเอียดครับเกี่ยวกับการที่จะเอานักเตะมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นธรรมดาด้วยนะฮะต้องคิดหลายๆอย่างนะอย่าคิดแบบไปไกลเกินไปจุดใกล้ๆที่ควรที่จะเสริมในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันก็คือกองหน้าเหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าถามว่าเวลาเนี่ยแมนยูยังมีจุดอ่อนตรงไหน ลีชาร์ปก็ยังยืนยันครับว่ามันก็ยังเป็นกองหน้าหมายเลข9นี่แหละที่แมนยูขาดหายไปพวกเขาเนี่ย ขาดนักเตะที่จบสกอร์ได้แบบยอดเยี่ยมแบบเจมี่วาร์ดี้ครับ ผมไม่รู้ว่าเราจะสามารถดึงวาร์ดี้จากเลสเตอร์มาร่วมทัพได้หรือเปล่าแต่เขาเนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมให้กับ Manchester United อีกสัก 1-2 ซีซั่นอย่างแน่นอน นี่คือบทวิเคราะห์จากลีชามนะครับก็ออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับสถานการณ์กองหน้า แล้วก็เรื่องของอีฟบิซูมากันหน่อยนะครับก็เป็นกระแสแฟนบอล เนี่ยออกมา2เรื่องก็คือเรื่องของดอนนี่ฟันเดอร์เบกแล้วก็เรื่องของบิซูมาขอเป็นในเรื่องของบิซูมาก่อนนะฮะ หลังจากที่เราเสมอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย ตำแหน่งหนึ่งที่มีการพูดถึงมากที่สุดก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์คู่กลางนะครับก็คือระหว่างเฟสกับมาติดนี่แหละที่ทำได้แบบไม่ละเอียดมากพอไม่หนักแน่นมากพอนะครับขาดพลังงานนะฮะ ซึ่งแฟนบอลก็บอกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องซื้อมิดฟิลด์ตัวกลางอีกสักหนึ่งรายเข้ามานะ นักเตะที่มีอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันก็ดีแต่ว่าความสม่ำเสมอหรือว่าชุดผู้เล่นตัวตรงกลางภาพรวมถ้าเกิดยังใช้ชุดเนี่ย การที่จะไปประสบความสำเร็จเนี่ยยากมากๆหลายส่วนมองแบบนี้นะครับก็เลยมีการเชียร์ว่า ถ้าเกิดดีแคนไรท์ไม่ได้วิลฟรีดเอเดนี่ไม่ได้เนี่ยก็เป็นอีฟบิซูมานี่แหละที่น่าสนใจของทางไบรตัน ซึ่งมิดฟิลด์รายนี้ตั้งแต่เปิดซีซั่นใหม่มา2เกมถือว่าผลงานโดดเด่นนะฮะ โดยเฉพาะเกมที่เพิ่งจบไปเป็นเกมที่2ของไบรตันเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญในการแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับแอสซิสต์การทำประตูได้ด้วยซึ่งจริงๆอ่ะบิซูมาเป็นนักเตะแบบประเภทแบบมิดฟิลด์เชิงรับครับโดดเด่นเชิงรับซะเป็นส่วนใหญ่ นานๆทีจะเห็นเรื่องของการจ่ายบอลสวยๆซึ่ง ซีซั่นเนี่ยเขามีการพัฒนาที่ดีขึ้นแล้วก็เพิ่มการแอสซิสต์ได้ด้วยจ่ายบอลแบบสวยงามมากๆมีส่วนสำคัญในการ ให้ทีมเนี่ยได้ประตูนะครับซึ่งแน่นอนครับนอกจากมีการพัฒนาเรื่องของการผ่านบอลแล้ว การเลี้ยงบอลก็ถือว่าโดดเด่นด้วย การเข้าสกัดการเล่นเรื่องของเกมรับเนี่ยโดดเด่นอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นแนวนี้ธรรมชาตินะฮะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่มีเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยโดดเด่นนะครับน่าสนใจมากๆ ซึ่งรวมทั้งน่าจะเป็นนักเตะที่ถือว่าโปรไฟล์อยู่ในแบบโปรไฟล์ที่แมนยูตามหาอยู่เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในเกมพบกับท็อตแฮมตันเนี่ยเราทราบกันดีว่าหลักๆเลยก็คือมิดฟิลด์คู่กลางของเรา ที่เราลงเล่นเป็นตัวจริงก็คือเฟสกับมาติดเนี่ยขาดพลังงาน ขาดเรื่องของพละกำลังความหนักแน่นครับ แต่บิสซูมาอาจจะมาเสริมสร้างเรื่องนี้ให้กับแมนยูได้นะรวมทั้งเรื่องของค่าตัวด้วยครับ ค่าตัวของบิซูมาไม่แพงเกินไปครับ ไม่น่าจะเกิน 40 ล้านปอนด์นะฮะ นั่นคืออะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยที่มันตอบโจทย์มากเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวอายุยังไม่มากนะครับ มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้ว ผลงานตอบโจทย์ เราได้เห็นอยู่ทุกเกมกับทางไบรตันนะครับ มันพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนะแล้วก็อยู่ทีมเล็กด้วยเขายังโดดเด่นเลยนะฮะ ก็คิดดูว่าถ้าเกิดมาอยู่กับแมนยูทีมใหญ่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็น่าจะช่วยแมนยูได้เยอะนะครับนะโอเคนี่คือเรื่องของอีฟบิซูมาที่แฟนผีเนี่ยมีการแบบว่าควรซื้อเข้ามานะหรือว่ามิดฟิลด์รายใดก็ได้ที่คือแบบต้องซื้อเข้ามาเสริมได้แล้วนะครับ เรามีมาติดที่อายุเริ่มมากเฟสที่ไม่สม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเราควรซื้อนะครับ ไหนจะมีเรื่องของดอนนี่ฟันเดอร์เบกที่โอเล่ยังไม่ไว้ใจก็มันหลาย ๆ เหตุผลนะครับนะที่เอามารวมกัน ทีนี้นะครับ ก็เป็นกระแสของดอนนี่ฟันเดอร์เบกกันบ้างที่แฟนบอลเนี่ยมีการเรียกร้องครับว่า ก็ทำไมดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยที่คุณสัญญาว่าดอนนี่เนี่ยจะได้รับโอกาสเพิ่มขึ้นในช่วงซีซั่นใหม่ แต่ว่ามันผ่านมา 2 เกมแล้วครับ เรายังไม่เห็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยมากพอเลย โอเค เกมแรกเราเข้าใจได้นะครับว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยก็ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ ความฟิตยังไม่ถึงนะครับ แต่ว่าเกมที่เพิ่งจบไปเนี่ยมันก็น่าจะสมควรได้รับโอกาสแล้วนะ แต่ทำไมยังเป็นเฟสกับมาติดมากกว่านะครับ ก็มีการพูดถึงการหลังเกมด้วยนะครับว่า ถึงเวลาแล้วครับที่จะให้ดอนนี่ฟันเดอร์เบกพิสูจน์ตัวเองแบบเต็มๆสักทีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วแฟนบอลเนี่ยก็เชียร์มาตั้งแต่ช่วงซีซั่นก่อน แต่ว่าอ่ะโอเคซีซั่นก่อนก็มีอะไรหลายอย่าง แต่ว่าซีซั่นเนี่ยเหมือนกับเจ้าตัวเนี่ยพร้อมเรื่องของการไปทำร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้นบ้าง เรื่องของการปรับตัวก็น่าจะดูดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วครับที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกลองให้โอกาสแบบยาวๆกันดูนะถ้าเกิดมันไม่ดีก็ตามทรง แต่ถ้าเกิดมันดีล่ะ มันก็จะได้แบบไม่ต้องมาพูดถึงมิดฟิลด์รายใหม่นะฮะ แล้วก็เรื่องของทางเบรนดอนวิลเลียมนะครับ มีอะไรน่าสนใจก็ล่าสุดตามเสื้อเลยฮะ ตามเสื้อที่เราได้เห็นกันก็คือ Norwich City นะครับ ปาดหน้าหลาย ๆ ทีมนะครับ ในการดึงเบรนดอนวิลเลียมไปแบบยืมตัวนะครับ ในช่วงซีซั่นใหม่นะครับ เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็จะตามพวกแบบเจมส์การ์เนอร์ไปแล้วแหละนะครับแล้วก็อีกหลายคนก็เตรียมที่จะย้ายตามไปแบบยืมตัวนะครับ ก็เป็นการปาดแบบหลายๆทีมนะก่อนหน้านั้นมีเซาท์แฮมป์ตันนะครับมีในส่วนของนิวคาสเซิลนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นเอเวอร์ตันด้วยมั้งผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็อีกหลายทีมนะครับที่เป็นลีกจากแชมเปี้ยนชิพนะฮะแต่ว่าสุดท้ายนอริชซิตี้ก็ได้ตัวกันไปแบบยืมตัวนะครับตามนี้ประกาศ Official ชูเสื้อตามนี้นะครับ แล้วก็การไปของเบรนดอนวิลเลียมเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เรื่องของเดียโกดาโลเนี่ยน่าจะ ไม่ได้ย้ายทีมนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรื่องของตัวเลือกก็ลดน้อยลงไปนะฮะ เท่ากับว่าแบ็คขวาตอนเนี้ยที่มีคนเล่นได้ก็คือวานบิซาก้าที่เป็นตัวหลักแล้วก็เบรนดอนวิลเลียมนะฮะก่อนหน้านั้นเป็นเบรนดอนวิลเลียมใช่ไหมครับแต่ว่าวิลเลียมไปแล้วเพราะฉะนั้นเหลือเดียโกดาโลที่เล่นได้ นะมันก็จะเป็น2 option เป๊ะๆนะครับก็ โอกาสก็ดาโลน่าจะอยู่กับทีมต่อไปค่อนข้างสูงเรื่องของการย้ายแบบยืมตัวก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ในเรื่องของเจสซี่ลินการ์ดนะครับทิ้งท้ายกัน ESPN บอกว่าจริงๆเวสต์แฮมได้มีการติดต่อมายัง Manchester United อีกครั้ง เพื่อถามถึงเรื่องของลินการ์ดนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าสุดท้ายแมนยูก็บอกปัดอยู่ดีนะครับ เหมือนกับแมนยูต้องการเก็บเอาไว้ใช้งานเองมากกว่านะฮะ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ